บ้างนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นพืชที่สามารถนำมารับประทานได้ด้วย
ค่ะ
นั่นก็คือดอกเก๊กฮวยครับ
อืม
ดอกเก๊กฮวยที่กำลังบานสะพรั่งเหลืองอลามนะครับ ที่ทุ่งเก๊กฮวยดอยสะโงะบานอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายครับ ที่ทุ่งเก๊กฮวยดอยสะโงะบานหมู่ 7 ตำบลศรีดอนมูล อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ดอกเก๊กฮวยกำลังผลิบานสีเหลืองสะพรั่งอย่างงดงามทั่วทั้งพื้นที่ครับ กลายเป็นจุดเช็คอินท่องเที่ยวที่กำลังมาแรงในช่วงของต้นเดือนธันวาคมนี้ ซึ่งดอยสะโงะถือว่าเป็นหนึ่งในแหล่งปลูกแล้วก็แปรรูปดอกเก๊กฮวยที่สำคัญของจังหวัดเชียงราย ซึ่งปีนี้ออกดอกดกแล้วก็สีเหลืองสดสวยสะดุดตาด้วยครับ
ทางด้านของเกษตรกรผู้ปลูกค่ะก็ได้เล่าว่าได้ซื้อต้นกล้ามาจากโครงการหลวงดอยสะโงะกว่า 5,000 ต้น ในราคาต้นกล้าละ 40 สตางค์ก่อนนำมาปลูกตั้งแต่เดือนกรกฎาคมค่ะจนถึงช่วงต้นเดือนธันวาคม ก็เริ่มผลิดอกออกเหลืองเต็มพื้นที่ พร้อมเก็บขายให้โครงการหลวงค่ะในราคากิโลกรัมละ 50 บาท สร้างรายได้ปีละกว่า 50,000 บาท นับเป็นพืชเศรษฐกิจที่ช่วยสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนอย่างต่อเนื่องค่ะ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่มีแผนการเดินทางมาเชียงรายในช่วงนี้นะครับ สามารถแวะชมความงามของทุ่งดอกเก๊กฮวย บนดอยสะโงะ บรรยากาศสุดโรแมนติก แล้วก็สัมผัสเกษตรท้องถิ่นอย่างใกล้ชิด ซึ่งดอกเก๊กฮวยจะบานเต็มที่ในช่วงประมาณต้นเดือนธันวาคมนี้ แล้วก็ยาวไปประมาณช่วงปลายเดือน
อืมค่ะ
พี่น้องเกษตรกรก็จะเก็บไปแปรรูปแล้วก็ส่งทางโครงการหลวงด้วยนะครับ